พี่สาวโทรมาไม่รู้ฮัลโหลจ้า
ข้างในอีกลูก
ว่า ทำงานอยู่บนรถตู้ไม่ได้เปิดกล้องไม่ต้องเปิดกล้อง อยู่กับหัวหน้าจ้ะ อยู่กับหัวหน้า
หมอลำมอ
สวัสดีครับ เบื้องหลัง บรรยากาศบุกบ้านยายป่วง
ดีครับ
เฮ็ดอิหยัง
เกาะเสาครับ
คือเกาะ โอ้
เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวโทร
ลูดเสาไงเอ้าก็เกาะเสากระโดดเสาดิบ่เห็นบ่ดนตรีไหม
จังได๋
เกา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 ไปใต้
โอ้ย
หวานหวานหวานผ้าเปียกในรถหน่อยผ้าเปียกผ้าเปียก เดี๋ยวเวชั่นให้ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยไอ้จับยังดูรู้เลย
นั่นเกาให้เกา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  ให้เพลินเกาให้เพลิน
มานี่ ตอนนี้หิวข้าวรอกินข้าว
ผ้าเปียกในรถหน่อย
เอามื้อเช้าบ่ได้กินบ่ครับ
กินอยู่ จักโมงแล้วล่ะนี่
เช้าใจ
5 โมง
หน่อย เออเกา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 เพียง
บ้านยายป่วงอยู่บ้านไผ่
เกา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  ไหนไหนตรงไหนตรงไหนชี้ชี้เพื่อนชี้เพื่อนชี้ นี่เหรอเอาโอเคโอเคไปเอามาเช็ดเร็วเร็วเร็วพี่หวา พี่หวาไปเอามาเร็ว พี่หวาเดี๋ยวพี่หวาไปเอาแป๊บเดียวพี่หวาไปเอาละ
บ่เห็นปุ๊กลูกตี
มาสู่ตอนนี้เป็นพ่อค้าขายหมู เพราะดูจากทรงการแต่งตัวแล้วโอ้
แต่ว่าอยากเห็นรูปเพิ่นนั่นแหละตอนอยู่ในบ้านเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเมือง
แม่นค่ะ
นะครับ โปรดติดตามคลิปหน้าสิพาไปเมืองในเฮียนว่า
ว่า รูปตอนสมัยเป็นพระเอก
ในห้องยายป่วง
กับตอนนี้เนี่ย
สิเป็นแบบใดอยู่
แม่นค่ะ
กันแบบใดอยู่กับแม่แบบใด เออ เดี๋ยวครับคลิปหน้าเข้าไปในบ้านนะครับ ไปเมืองหมองอยู่หมองเศร้ายายป่วงมื้อนี้เข้ามาแบบ มุดเลย
เซอร์ไพรส์เลย
มุดเข้าไปแบบ มึงฮอดเอา
ว่าเขาเรียกว่าจู่โจม
ว่านั่งคิดอยู่ว่าเอ้าแกจะมากับใคร ไม่มีคนทะลุทางบ้าน นอกจากไอ้ปุ๊ก ไอ้ปุ๊กมานี่บ่อย ก็เลยว่า
ก็ขนมาหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
แล้วกับผู้ลูกมีเนี่ยมาฝากถามเจ้าอยู่ว่าฝากแห่งผมเป็นผู้ถาม
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันครับ คลิปนี้
บอกกันเลยค่ะ
ตอนที่ 1ครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP 2 EP 3
เจ้าตัวไปใส่ก็มาถามเอง
เออนั่นละโอเคครับพี่น้องครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ หยุด
กินเขาปะ
เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งใจเย็น
จะกินได้เลยออกมาหอดนี่ จริงจังว่า โอ้ยายไปคู่เอหรือนมโจเว่าถึงเป็นการไฮไลท์ยายป่วงบ่แม่นนะครับ
อำกันดิมันเป็นการ
เว้ากันเว้าโน้หัวมวล
อันนั้นเที่ยวไปไฮบอสอะตอนขายทำตอนทำขายแรกๆ คือเรายัง ไลฟ์สดขายไม่เก่งใช่ไหมมันก็เหลือ ที่เฮ็ดขึ้นเรื่อย
เหลือ
มันเหลือขายให้เขาก็เลยไปยัด
ยัดเยียด
ก็บ่หลายด้วยแหละกับภาษาโล2 โลเนาะบ่ ล่าสุดมันอยู่หาโลบ่
ของเขายังอยู่ คาตู่อยู่
พ่อแม่ก็ไปนอนบ้านแพงนำกัน
แม่นไปอยู่พุ่น ปกติแล้ววันที่ 1เดือนเราถึงมาเทียเดียว
ครับ
วันนี้ก็เลยว่าไปซองมึงเฮียนจะบ่กินฮอดเฮียนก็เลยว่า เลยมาตั้งซองมึง มาเที่ยวว่าหันกับพากันมาลกหญ้าอยู่นี่แต่มีพูนมียายน้อยมียายนางมาลกหญ้าซอยกัน
บ่
แล้วก็ลกหญ้าแล้วก็เอาลกขึ้นเนี่ย แล้วย่านหญ้าท่วมเฮียน
เอาโอเคครับ EP นี้ครับรู้สึกว่าได้เห็น นะครับ ความเป็นอยู่หมองอยู่หมองเศร้าหมองนอนของยายพวงครับนอกเหนือจากการไปงานก็คืออยู่บ้านแพงอีกหมองหนึงคือไปเซาบ้านเพิ่น
แม่นชาวบ้านอยู่
เซาหมองเซาบ้านเพื่อจะค้าขาย
ปกติอ่ะตะกี้ว่าค้าขายเขาไปอยู่วงไหนเขาก็ไปอยู่บ้านพักนั่นว่าล่ะ
แม่น
บัดที่นี่ที่มาอยู่สาวหน่อยเพราะว่าเขามองแล้วเศรษฐกิจมันดี
เศรษฐกิจบ้านแพงดี
เราทำเลเขามองหาทำเลแล้วบัด
ครับ
ไม่บ้านแพงรู้จักคนเยอะรู้จักคนไวนะบ้านแพง
ใช่ใช่
ใครบ้านโอเคเลย
กันเอง
เรารู้จักหมดคือแป๊บเดียวรู้จักหมด
เปิดร้านถึงมือแรกเขาเจ้าหุ่มมากันโอ้ยเอาเงินกับประทันที่นี่บ่ได้คุยได้นี่
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ สิพาไปเมืองลานยายพวงต้องขอเป็นมืออื่น นะครับ เดี๋ยว EP หน้าพ้อกันไหมครับ เดี๋ยวสิไปมีคำถามแบบเจาะลึก
ลึกมาเนี่ย
เอาอย่าง
หัวใจของยายพวงว่า แล้วก็มีหลายแฟนครับ ถามมากครับ เป็นคำถามแบบใดคำยายพวงสิตอบแบบใดโปรดติดตาม EP หน้าครับ
ก่อนคำถามผู้อื่นนะเอาคำถามผู้รู้ก่อนว่าอะไรที่เขาไม่เป็นอยู่สังคมหมู่บ้านมันเป็นผู้สังคมแบบผู้ใจ ตีกันอะไรตีกันจากวังพุกมาหอดบ้านโศกผมตะกี้
ป้าโอผู้ใช่
ก็คือผู้ชายนี่แหละ
เออเป็นผู้ชายเป็น
บ้านนี้
ตอน
ตอนเอาเมียนี่ตอนมีเมียอยู่นี่เคยไปเรียนใหม่บ่
บ่ฮู้จักฮอดอิหยังสมมัน สมัยมันกระเทยมันมีอิทธิพลในวงการหมอลำนี่ปีใดหัวได้สังเกตเบิ่งนี่มันสิมีเริ่ม
สังเกตหรือฮอร์โมนเจ้าของเริ่มเปลี่ยนไปนำเขาสิ
ปี47 48มาเนี่ยแม่นเลยนี่แหละ ช่วงนี้มานี่กระเทยสิมาแห้งมาก
โอ้เจ้าของก็เลย
บัดนี้มันก็เลยแบบ
ตามเทรนบ่
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
คือใจง่ายปานนั้นแท้
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ยายแหลมคือว่าใจง่ายแต่ว่าตามเทรนยายแหลมคือว่าเป็นกระเทย
อยู่เลยอะยังอึ้งอยู่เลยนั่นกับกรอบรูปนั่น
ตามก็ว่าได้ดอกยุคเล่าเนี่ยสมัยนั้นเรื่องกับเฒ่าคือกันมันก็ไกลไว้สิไปตามเสียงเขาแล้ว
โอ้
อาจารย์เชิญ
เลี้ยว แล้วบัดนี้แม่นความจริงคือปูลูกบ่ว่าบ่บัดนี้ป๋าเมียมาเอาผัวเหนียว เออหรือป๋าเมียมามักผู้บ่าวป๋าเมียมาเอาผัวเหนียว
บ่มันเป็นสั่งคอนเทนต์ออกไปได้ออกไปเล่นตลกให้หาคำเบาให้มันเป็นให้มันได้มุกได้จังซื้อตรงนี้
โอ้
มาให้มันได้มุกได้หยังซื่อเวลาออกไปเล่นมันก็หาสรรหาคำมาเว้าซื่อเว้าเปรียบเปย
เปรียบเปรยบ่เนาะบัดยามนั้นเห็นผู้บ่าวเดี๋ยวไปน้ำปูลูกเจ้าเลยไปน้ำกระเทยเจ้าเห็นผู้บ่าวเรารอคือสิอีกสิเอียนอยู่
กันใส่วิกใส่หยังเฮาก็ธรรมดาเฮาก็ต้องเฮ็ดไป
นั่น
ชื่อสาย
นั่นนั่นพูดควายนั่น
แล้วอยากรู้ว่ากับแฟนเจ้าคือเมียเจ้าเนี่ยยังอยู่ด้วยกันไหม
นั่น
ไม่เลิกกันแล้วนานแล้ว
เลิกกันนานแล้ว
ได้ลูกจักคน
เฮ็ดผู้เดียวได้เจ้าบ่อย
แล้วคือตอนนี้มีผัวไหมเอาอย่างนี้
ไม่มีไม่มีจะมี
มีนี่แหละแฟนคลับถามมาว่า
หรือว่ามีเมียที่เป็นหัวโปกไหมอ่ะกระเทยหรือ
ชัดเจนนี่บอกจริงๆนี่
ไม่มีบ่มี
ขอความชัดเจนเลย
เขากำลังคบกับพระเอกใหม่อยู่
คอนบอยอะ
ไม่พระเอกวงเรานั่นแหละ
นั่น
น้องสุขุมวิหาร
สุขุมวิหารบ่
เอาไป
อาจารย์สุขุม
รุ่นเดียวกันนี่
แมนค่ะนั่นล่ะสุขุมวิหาร
เว้ยขันเท่าๆสิแปลไม่รุ่นมันมีแพ้เอา
เออ
เฮ้ยต้องเอาเท่าสักกัน
นี่
ปลูกวางสิแหละ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ บุกบ้านศิลปินบุกบ้านยายป่วงเนาะครับมื้อนี้ก็เฮ็ดหน้าที่เป็นโชเฟอร์แล้วก็เป็นตากล้องพร้อมครับสองหน้าที่เลยสำหรับสายซุ่ม แล้วก็สำหรับมื้ออื่นนี่สิไปบ้านศิลปินคนใดนั่นก็รอติดตามชมในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อครับผมจังได๋ก็ฝากไว้นำกันแล้วกันครับสำหรับมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ